ใหม่ในบทบาทพิธีกรของรายการ StarClub
อ
เดี๋ยวเราไปฟังน้องดิวกัน
ื ม
<laughs> เดี๋ยวเราไปฟังน้องดิวกันนะคะว่า
<laughs> ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ไปค่ะ
อะไรโอลงฉัน
สวัสดีครับผมดิวเดอะสตาร์5นะครับผมตอนนี้เนี่ยฮะนอกจากงานร้องเพลงแล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้รับโอกาสนะฮะให้ได้ทำหน้าที่พิธีกรด้วยนะครับผมก็หน้าที่นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ที่แบบว่าตอนแรกก็ค่อนข้างจะเกรงพอสมควรเราก็กลัวนะครับว่าเราจะพูดรู้เรื่องไหมนะครับผมเราจะพูดจับต้นชนปลายถูกไหมนะครับแต่พอทำไปทำมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะครับเพราะว่าเหมือนกับเราได้ลับสมองนะได้พัฒนาตัวเองได้ฝึกฝนตัวเองด้วยครับแล้วก็เป็นผลดีต่อการไปตามงานต่างๆนะครับทำให้เราพูดรู้เรื่องขึ้นนะฮะทำให้เราพูดเก่งขึ้นนะครับก็รู้สึกแบบว่า อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่สนุกดีเหมือนกันครับ จริงๆแล้ว สำหรับการที่แบบว่าอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆพูดเก่งขึ้นมาซะทันตาเห็นอย่างนี้นะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าโดยพื้นฐานตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า สนุกสนานพูดจาคุยเล่นกับคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็เลยนำตรงนั้นมาใช้แล้วก็ผนวกกับการที่เราได้ฝึกหลาย ๆ ครั้งนะครับเพราะว่าก็ทำมาประมาณ10กว่าเทปแล้วก็เหมือนกับเราค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นการที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราลองทำดูแล้วเราก็พยายามทำให้ได้แล้วสรุปว่าทำได้แล้วมันก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆเลยครับครับผมยังไงเนี่ยก็ถ้าใครเนี่ยเห็นผมร้องเพลงมาบ่อยแล้วนะฮะอยากลองเปลี่ยนสไตล์มาเห็นผมในอีกแบบหนึ่งได้ก็คืองานการเป็นพิธีกรนั่นเองนะครับผมก็ติดตามชมได้นะครับในรายการ StarClub นะครับผมทุกวันเสาร์นะฮะ9โมงเช้าถึง10โมงทางช่อง X Channel ครับผม
อ๋อโปรโมทมาเสร็จสรรพแล้ว
นะจ๊ะ StarClub นะคะ9โมงเช้าถึง 10 โมงทางช่อง Act Channel นะคะ ก็อีกบทบาทหนึ่งของน้องดิวนะคะ
ใช
เป็นพิ่ธีกรอย่างนี้
อุ้ยมีน้องๆ SMS มาบอกว่าดูพี่ดิวแล้วตลกฮามาก
ค่ะ อ๋อ ในรายการใช่ไหม
เออเนี่ย SMS เขาก็บอกมา
นะคะ ก็ไปติดตามน้องดิวกันได้
เออ
ตอนนี้เจ๊ก็เพลงพี่ก็ฟังแล้ว
ถูก
นะคะ พิธีกรก็เห็นแล้วอยากเห็นเล่นละคร
ค่ะ อุ้ยอีกไม่นานหรอกคุณพี่
นะ
เดี๋ยวได้เห็นแน่เลย
ก็ใน MV เขาก็เล่นละครไว้ซะขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะโอ๊ย
โอ้ อะไรนะ
ยังสะเทือนใจอยู่เลยอ่ะ
อ๋อเหรอเล่นละครที่จุ๊บจุ๊บป่ะเหรอจุ๊บจุ๊บใช่ไหม
MV อ่ะ MV อันนั้นยังแบบว่าบาดตาบาดใจเจ๊อยู่เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูน่าจะอีกสักพักหนึ่งอะเนาะถึงได้ดูละคร
นะจ๊ะเดี๋ยวรอติดตามชมผลงานของน้องดิวกันได้
โอ้ย